สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา คดีนี้เป็นคดีของโอไมมาอาลี โอไมมาเป็นหญิงสาวที่เกิดในประเทศอียิปต์ เธอเกิดในหมู่บ้านที่ยากจนมากใกล้กับประเทศซูดาน เธอถูกเลี้ยงดูมาไม่ค่อยดี เธอถูกพ่อทำร้ายตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก เธอถูกล่วงละเมิดจากพ่อ และถูกพ่อทุบตีมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่ถูกพ่อทำร้าย แม่ของเธอก็ถูกพ่อทำร้ายเช่นกัน สองแม่ลูกจึงตัดสินใจหนีจากความรุนแรงที่พวกเธอต้องเผชิญ พวกเธอทั้งคู่ได้หนีไปอยู่ในย่านสลัม สลัมแห่งนั้นสร้างอยู่ท่ามกลางสุสาน สลัมแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสลัมแห่งความตาย เธอและแม่ใช้ชีวิตท่ามกลางความยากจนและความสิ้นหวัง จนเธออายุได้ 18 ปี โอไมมาได้พบกับผู้ชายอเมริกันคนหนึ่ง เขามาทำงานอยู่ในประเทศอียิปต์ เขามาทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมด้านน้ำมัน ทำให้เขามีรายได้ที่ดีมาก ทั้งสองคนได้เริ่มคบหาเป็นแฟนกัน และนี่เป็นโอกาสของเธอ ที่เธอจะหนีจากความยากจนที่เป็นอยู่ เธอจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอจึงแต่งงานกับหนุ่มอเมริกันคนนั้น พวกเขาทั้งคู่แต่งงานกันและบินกลับไปใช้ชีวิตที่อเมริกาในปี 1986 ตอนนี้โอไมมาย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่เธอไม่คุ้นเคย เธอไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ เธออยากทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงิน แต่เธอไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เธอพูดได้แค่นิดหน่อย ซึ่งนั่นทำให้เธอไม่สามารถหางานประจำทำได้ โอไมมาจึงทำงานพิเศษเป็นพี่เลี้ยงเด็กเป็นหลัก และการหารายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆ เช่นการลักขโมย หลังจากนั้นเธอได้เริ่มแอบขายบริการ เธอเริ่มโกหกผู้ชายเหล่านั้นว่าเธอยังเป็นโสด เพื่อจะหลอกเอาเงินจากพวกผู้ชายเหล่านั้น และในบางครั้งเธอก็ขโมยของจากผู้ชายพวกนั้น จนเธอเริ่มมีเงินเพื่อแอบไปซื้อปืนผิดกฎหมาย เมื่อมีปืนทุกครั้งที่เธอออกไปกับพวกผู้ชาย เธอก็จะนำปืนออกมาข่มขู่เพื่อให้ได้เงินและทรัพย์สินของผู้ชายเหล่านั้น ตอนนี้โอไมมาเริ่มต้นเป็นอาชญากรมืออาชีพ เธอรู้ว่าเธอต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้เงินทองมากมายจากพวกผู้ชาย แต่ความลับไม่มีในโลกสามีของเธอก็รู้จนได้และเขาได้หย่าขาดจากเธอ หลังจากเลิกลากับสามี เธอได้ย้ายหนีไปที่แคลิฟอร์เนีย เพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากคดีจี้ปล้นของเธอ และที่แคลิฟอร์เนียเธอได้รู้จักและพบกับผู้ชายอีกคนเขาชื่อบิลเนลสัน บิลเป็นหนุ่มใหญ่สูงวัยเขามีบุคลิกท่าทางใจดี เขาเป็นคนพูดน้อย บิลเคยทำงานเป็นนักบิน เขาค่อนข้างฐานะดี แต่เขาก็เคยลักลอบค้ายาและถูกจับในคดีนั้น ในคดีลักลอบค้ายาบิลถูกตัดสินจำคุก 4 ปี และเขาต้องออกจากการเป็นนักบิน โดยหลังจากที่โอไมมาย้ายมาแคลิฟอร์เนีย เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อหนีจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนกระทั่งในปี 1991 ทั้งคู่ได้พบเจอกันในบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งโอไมมาทำงานอยู่ที่บาร์แห่งนั้นทำให้เธอรู้ว่าบิลมีทรัพย์สินมากมายและที่ดิน ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้มันดึงดูดเธอเป็นอย่างมากเพราะเธออยากได้เงิน หลังจากทั้งคู่รู้จักกันไม่กี่วัน ทั้งคู่ได้ตัดสินใจแต่งงานกัน ในตอนนั้นบิลอายุ 56 ปี และโอไมมาเธอมีอายุ 23 ปี บิลนั้นเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะได้เจอรักแท้กับผู้หญิงที่อายุห่างจากเขาเกือบ 33 ปี และบิลจะชอบไปคุยโอ้อวดกับเพื่อนๆของเขาว่าเขานั้นมีภรรยาเด็ก แต่บิลยังหย่าร้างกับภรรยาเก่าไม่สำเร็จ การแต่งงานของเขากับโอไมมาจึงไม่ใช่เรื่องถูกกฎหมาย แต่พวกเขาก็จัดพิธีแต่งงานในโบสถ์อย่างไม่สนใจใคร ภายหลังแต่งงานทั้งคู่ได้บินไปฮันนีมูนกันที่เท็กซัสและอาร์คันซอ เพื่อไปพบและทำความรู้จักกับคนในครอบครัวของบิล ครอบครัวของบิลไม่ชอบโอไมมา พวกเขารังเกียจเธอ ทุกคนในครอบครัวต่างคิดว่าเธอน่าจะมาหลอกเอาทรัพย์สินของบิล ทำให้เธอเร่งรีบแต่งงานกับบิล และที่สำคัญโอไมมาอายุน้อยกว่าพวกลูกๆของบิลซะอีก หลังจากพบปะกับครอบครัวของบิลทั้งคู่ได้บินกลับมาใช้ชีวิตที่แคลิฟอร์เนีย และเธอได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของบิลจนกระทั่งผ่านไป 4 สัปดาห์ ในวันที่ 1 ธันวาคม ปี 1991 ในช่วงเช้าของวันนั้นชายคนหนึ่งเขาชื่อโฮเซ่ เขาได้ยินเสียงคนมาทุบประตูอยู่หน้าห้อง เขาจึงมองออกไปนอกหน้าต่างห้องของเขา เขาเห็นรถยนต์สีแดงมาจอดอยู่ด้านนอกอพาร์ตเมนต์และหน้าห้องก็มีเสียงทุบประตู แต่เขาไม่รู้จักเขาจึงไม่กล้าเปิดประตูห้องออกไปดู และในที่สุดเสียงนั้นก็เงียบไป จนผ่านไป1 ชั่วโมง เขาได้ยินเสียงเคาะประตูอีกครั้ง โฮเซ่จึงได้มองออกไปนอกหน้าต่าง เขาได้เห็นรถยนต์คันเดิมและคนที่เดินออกมาจากรถ คนนั้นคือโอไมมา เธอได้เดินมาทุบประตูห้องของเขา โฮเซ่จึงตัดสินใจเปิดประตูห้อง เมื่อเขาเห็นโอไมมาเธอมีรอยขีดข่วนทั่วตัว เธอได้บอกว่าบิลสามีของเธอ เขาได้ทำร้ายร่างกายเธอ เธอไม่มีทางเลือกนอกจากป้องกันตัวเอง เธอได้ลงมือฆ่าบิลไปแล้วเพื่อป้องกันตัวเองเมื่อบิลเสียชีวิต เธอไม่รู้ว่าเธอต้องทำอย่างไรต่อ เธอจึงได้หั่นร่างของเขาออกเป็นชิ้นๆ และตอนนี้เธอต้องการความช่วยเหลือเพื่อช่วยกำจัดชิ้นส่วนของบิล โอไมมาพาโฮเซ่ไปที่รถยนต์ของเธอ เมื่อเธอเปิดประตูรถในนั้นมีชิ้นส่วนของบิลอยู่ในถุงขยะสีดำ โฮเซ่มองชิ้นส่วนนั้นอย่างตกใจ โอไมมาได้บอกโฮเซ่ว่าถ้าเขาช่วยเธอซ่อนชิ้นส่วนพวกนี้ เธอจะมอบรถยนต์มอเตอร์ไซค์เป็นของขวัญตอบแทนให้เขา2 คัน และเงินอีกจำนวนหนึ่ง แน่นอนว่าโฮเซ่รู้สึกตกใจและตกตะลึงกับคำขอร้องของโอไมมา ถึงเขาจะเคยลักขโมย แต่เขาไม่เคยมีความคิดที่จะฆ่าคน ซึ่งการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้อาจจะทำให้เขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรมที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อ ในตอนนั้นโฮเซ่จึงคิดแผนการได้อย่างรวดเร็ว เขาได้บอกกับโอไมมาไปว่าเขาจะกลับไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์เร็วๆนี้ โฮเซ่บอกให้โอไมมากลับไปรอเขาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอก่อน แต่นี่เป็นเรื่องที่โฮเซ่โกหก เมื่อโอไมมาขับรถกลับไป เขารีบกลับไปที่ห้องแล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที อย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสกัดจับรถของโอไมมาไว้ได้ จากการตรวจค้นภายในรถเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของบิล และเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดก็ได้กระจายกำลังการไปตรวจค้นที่อพาร์ตเมนต์ของบิล เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้อง เจ้าหน้าที่พบกระเป๋าเดินทางหลายใบที่มีถุงขยะสีดำอยู่ด้านใน และด้านในถุงขยะสีดำนั้นเป็นชิ้นส่วนของบิล ภายในห้องอาบน้ำเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆอยู่ในอ่างอาบน้ำ เมื่อตรวจค้นเข้าไปในครัวในเตาอบเจ้าหน้าที่พบมือมนุษย์2 มือ ในหม้อต้มซุปเจ้าหน้าที่พบชิ้นเนื้อต้มอยู่เต็มหม้อ มีชิ้นเนื้อราดซอสสุกแล้ววางอยู่บนโต๊ะ เมื่อเปิดตู้เย็นเจ้าหน้าที่พบหัวของบิลมันแช่อยู่ในช่องฟรีซ โอไมมาถูกเจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบสวน เธอได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าบิลได้ฆ่าใครบางคน และตอนนี้บิลได้หนีไปที่ฟลอริดาแล้ว เธอได้บอกเจ้าหน้าที่ต่อว่าชิ้นส่วนที่พบนั้นเป็นชิ้นส่วนของคนที่บิลฆ่า แต่เจ้าหน้าที่ได้บอกเธอว่า พวกเขาพบศีรษะของบิลในตู้เย็น เมื่อโอไมมาได้ยินดังนั้นเธอแต่งเรื่องโกหกอีกครั้งจนเจ้าหน้าที่งง เธอได้บอกเจ้าหน้าที่ว่ามีปีศาจจากประเทศอียิปต์มันมากระซิบในหัวของเธอแล้วมันเกลี้ยกล่อมให้เธอฆ่าบิล แล้วทำลายร่างกายของเขาซะ ปีศาจได้บอกเธอว่าถ้าร่างกายของบิลถูกทำร้ายบิลจะมีชีวิตหลังความตายที่ดี และอีกครั้งเธอได้กลับคำให้การ เธอได้บอกเจ้าหน้าที่ว่า เธอได้ฆ่าบิลเพื่อป้องกันตัวเอง บิลทำร้ายร่างกายเธอก่อน เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวเธอไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คร่างกาย แต่เธอไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายหรือถูกทารุณกรรม แต่ต่อมาเธอได้ใช้เล็บข่วนไปที่ใบหน้าและตามตัว เพื่อสร้างหลักฐานว่าบิลทำร้ายเธอ แต่หมอก็สามารถระบุได้ว่าร่องรอยที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากเล็บของเธอเอง ก่อนเสียชีวิตบิลได้โทรศัพท์หาลูกสาวคนโต เขาได้บอกลูกสาวว่าเขามีความสุขมากกับชีวิตใหม่และภรรยาคนใหม่ของเขา และบิลต้องการให้ลูกสาวเข้ามาทานอาหารเย็นด้วยกันในวันขอบคุณพระเจ้า แต่ลูกสาวของบิลปฏิเสธเพราะเธอไม่ชอบโอไมมา และนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้คุยกับพ่อของเธอ เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวโอไมมาไปตรวจเช็คสุขภาพจิต ผลการประเมินเธออยู่ในสภาวะปกติ เธอไม่มีอาการทางจิต จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ทั้งคู่แต่งงานกันอย่างผิดกฎหมาย คือหมายความว่าโอไมมาจะไม่ได้รับทรัพย์สินอะไรเลยจากบิล ถ้าบิลไม่ได้เขียนพินัยกรรมยกทรัพย์สินทั้งหมดให้เธอ โอไมมาจึงบอกให้บิลเขียนพินัยกรรมยกทุกอย่างให้เธอ แต่บิลปฏิเสธ พวกเขาทั้งคู่ทะเลาะกันจากนั้นเธอเริ่มลงมือทำร้ายบิลโดยการตีไปที่ศีรษะของเขาหลายครั้ง เมื่อบิลเสียชีวิตเธอจึงได้แยกชิ้นส่วนของเขา จากการตรวจเช็คของแพทย์ชันสูตร พวกเขาบอกว่าเธอน่าจะเคยชำแหละบางอย่างมาแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นสัตว์ เพราะวิธีการชำแหละร่างของบิลนั้นเหมือนพวกมืออาชีพ จากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่พวกเขายังหาชิ้นส่วนของบิลไม่ครบ จนโอไมมาได้คุยกับนักจิตวิทยา เธอได้บอกนักจิตวิทยาว่าเธอทยอยนำเนื้อของบิลมาปรุงเป็นอาหาร เธอทำสตูว์เนื้อบิล เธอนำเนื้อบิลมาย่างและใส่ซอสบาร์บีคิว เธอได้กินเนื้อบิลอยู่ตลอดช่วง 3-4 วันก่อนที่เธอจะถูกจับ เธอได้บอกนักจิตวิทยาต่อว่าไม่มีอะไรจะหวานไปกว่ารสชาติของเนื้อมนุษย์ เนื้อสัตว์ต่างๆก็ไม่หวานเท่ากับเนื้อมนุษย์ โดยเฉพาะเนื้อของบิลนั้นมันหวานหอมอร่อยมาก แต่ต่อมาเมื่อขึ้นศาลเธอได้ให้การปฏิเสธว่าเธอไม่เคยกินเนื้อของบิล เธออ้างว่าบิลทำร้ายร่างกายเธอก่อน เธอจึงต้องป้องกันตัวเพื่อเอาตัวรอดและเธอจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนทำร้ายบิล คนที่ชำแหละร่างของบิล เธอคิดว่ามันน่าจะเป็นปีศาจร้ายจากอียิปต์เพราะเธอไม่ได้เป็นคนทำ ในเดือนมกราคมปี 1993 โอไมมาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรม และเธอต้องติดคุกไปแล้ว 28 ปี เธอจึงจะมีสิทธิ์ขอทัณฑ์บน หลังจากนั้นโอไบมาพยายามขอทัณฑ์บน แต่เธอได้รับการปฏิเสธ ศาลได้ให้เหตุผลว่าเธอเป็นบุคคลอันตรายที่ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับบุคคลภายนอกได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน